นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 1021 ผู้อาวุโสลู่เรายังคุยกันได้นะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ภาพเปิดมาที่การสนทนาของลู่โจนะครับกับ1ใน5พยัคฆ์จือเปยหลี่ สำหรับ5พยัคฆ์ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับถือเป็นระดับเสนาธิการของกลุ่มพันธมิตรแห่งแสงและความมืดจือเปยหลี่ไม่ได้มีความคิดหลงผิดในความยิ่งใหญ่และตระหนักได้ถึงสถานะของตัวเองดีมันเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดคุยกันอย่างเท่าเทียมกับยอดฝีมือผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้ง12ได้ มันเป็นเรื่องไม่ง่ายที่จะพูดคุยอย่างเท่าเทียมกับยอดฝีมือผู้มีผังก่อเกิดทั้ง12ได้และด้วยเหตุนี้เขาจึงทุ่มเททุกอย่างก็เพื่อดูแลแขกที่มีเกียรติรายนี้อย่างดีที่สุดสุดความสามารถผู้อาวุโสลู่ข้าไม่กล้าปิดบังอะไรจากท่านทั้งนั้นเมื่อ5วันก่อนผู้นำพันธมิตรของพวกเราได้รับการท้าทายจากชายผู้ใช้ดาบนอกกำแพงเมืองชายผู้ใช้ดาบเองก็เป็นยอดฝีมือเช่นกันดังนั้นผู้นำพันธมิตร ของพวกเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องออกไปประมือกับชายผู้ใช้ดาบข้าหวังว่าผู้โสลู่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองพวกเราโอ้โห ใครกันล่ะครับไอ้ชายผู้ใช้ดาบนักดาบที่กล้าท้าทายนะครับคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดที่มีผังก่อเกิดถึง11ผังแสดงว่านักดาบรายนี้ต้องแข็งแกร่งมากแล้วทำไมยายเราทุกคนถึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงชื่อแท้ของชายคนนี้กัน เอาล่ะสิครับน่าสนใจน่าสนใจน่าจะมีตัวละครที่แข็งแกร่งและ OP เพิ่มมาอีกคนอย่างแน่นอน ในเวลานี้เฉินซีก็ยิ้มก่อนจะพูดขึ้นท่านผู้นำพันธมิตรเป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้ง11จะมีชายผู้ใช้ดาบนอกกำแพงเมืองที่ไหนมากล้าท้าทายเขาได้กันเจ้านั้นคงเหน็ดเหนื่อยที่จะ ใช้ชีวิตแล้วสินะ เหตุผลที่ดินแดนหยวนรวมเป็นหนึ่งเดียวและยังน่าเกรงขามจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เพราะความแข็งแกร่งที่ เหตุผลที่ดินแดนหยวนรวมเป็นหนึ่งเดียวและยังน่าเกรงขามจนถึงทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะความแข็งแกร่งที่ฟานรั่วซีมีนะครับที่นำพันธมิตรแห่งแสงและความมืดจนรุ่งโรจน์ได้ขนาดนี้จือเปยลี่ตอบกลับชายผู้ใช้ดาบนอกกำแพงคนนั้นคือเยลู่ซูใช่เขาคือเยลู่ซูหนาน เย่ลู่ซูหนาน ไม่ใช่ว่าเขาเคยพ่ายแพ้ไปแล้วหรือไงกันเฉินซีสับสนก่อนที่ตัวเขาจะสร้างพลังอวตารวังวนพันแดนได้เขาชอบฟังเรื่องที่เราผู้อาวุโสมักจะพูดถึงเรายอดฝีมือผู้มีอวตารพันแดนบ่อยๆในบรรดาเรื่องราวที่เขาชื่นชอบหนึ่งในเรื่องราวนั้นก็คือการต่อสู้ระหว่างฟานรั่ว หนึ่งในเรื่องราวที่เขาชื่นชอบนั่นก็คือเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างฟานรั่วซีและเยหลูชูหนาน ในตอนนั้นฟานรั่วซียังไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่าในตอนนี้ เขาในตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้นำพันธมิตรแห่งแสงและความมืด ในเวลานั้นฟานรั่วซีได้เอาชนะเยหลูชูหนานไปได้ จือเปยเลียอธิบายต่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเยหลูชูหนานเฝ้าฝึกฝนตัวเองมาโดยตลอดด้วยการฝึกฝนอย่างหนักทักษะดาบของเขาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในตอนนี้ไม่อาจที่จะมีใครร่วงรู้ถึงความแข็งแกร่งที่ตัวเขามีได้ ว่ากันว่าเขาเข้าถึงแก่นแท้แห่งดาบ แก่นแท้แห่งดาบระหว่าง แก่นแท้ดาบระหว่างสวรรค์และโลกได้ นอกจากนี้เขายังได้รับหัวใจแห่งชีวิตหายากมากมายหลายดวงนอกกำแพงเมือง มันไม่แปลกเลยที่เขาจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ใช่เขาได้ส่งจดหมายมาท้าทายผู้นำพันธมิตรของเรามากกว่า10 ครั้ง หลังจากพูดจบจือเปยลีก็โบกมือส่งสัญญาณนะครับ ไม่นานสาวกก็ได้นำจดหมายทั้งหมดมารวมกองไว้ที่หน้าของลู่โจด้วยความเคารพ มันเป็นอย่างที่1ใน5พยัคฆ์คนนี้พูดนะครับ ที่ตรงหน้าของลู่โจมีจดหมายท้าทายท้าดวลกว่าหลายสิบฉบับ จดหมายทั้งหมดถูกเขียนขึ้นโดยคนคนเดียวกัน จือเปยลีพยักหน้าก่อนพูดต่อ อันที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสลู่ข้าแค่พยายามพิสูจน์ตัวเองว่าที่ข้าพูดเป็นเรื่องจริง แม้ว่าท่านพันธมิตรจะไม่อยู่ที่นี่ แต่เขาก็ให้อำนาจตัดสินใจข้าอย่างเต็มที่ ในขณะที่ลูกเขานะครับ ลู่โจได้เหลือบมองไปที่จือเปยหลีไม่ว่าจือเปยหลีจะพูดโกหกหรือจริงก็ตามตราบใดที่พวกเขาทวงคืนความยุติธรรมได้ ลู่โจก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกนะครับ และแล้วลู่โจก็ยกมือขึ้น ผู้ฝึกยุทธทั้งสี่หามเปลนะครับ ผู้ฝึกยุทธทั้งสี่ที่หามเปล มีเหยื่อผู้บาดเจ็บนะครับ ทั้งสองมาอยู่ตรงหน้าของทุกคน เหยื่อทั้งสองบาดเจ็บ ร่างกายของพวกเขาเต็มด้วยผ้าพันแผลนะครับ บาดแผลที่พวกเขาได้รับสาหัสเกินกว่าที่จะขยับไปไหนได้ นี่คือจือเปยลีสับสนที่เห็นแบบนั้น เฉินซีก็พูดขึ้น นี่ ที่ภูเขาลูกหนึ่งแห่งดินแดนถังสถานที่แห่งหนึ่งในเขตซานเป่ยที่นั่นมีชาวเมืองรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธกว่าหลายร้อยคนต้องตายลงท่านไม่คิดบ้างหรือไงกันว่าพันธมิตรแห่งแสงและความมืดนั้นต้องให้คำอธิบายเรื่องนี้กับพวกเรานะจือเปยลีขมวดคิ้วมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันจือเปยลีคิดมาโดยตลอดนะครับว่าตัวเขา จือเปยลีคิดมาโดยตลอดว่าตัวเขาสามารถต้อนรับแขกได้ดังดีเยี่ยมแต่ก็เพราะการตั้งคำถามแบบนี้นะครับทำให้ยู่เฉิงไฮโกรธ ยู่เฉิงไฮที่อารมณ์บ่จอยนะครับไม่สบอารมณ์ก็พูดขึ้นข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้โง่ข้าขอแนะนำให้เจ้าพูดความจริงตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเอาละสิครับเป็นไงล่ะครับคำพูดบาดใจกระบี่บาดตานี่แหละครับยู่เฉิงไฮ จือเปยลีถอนหายใจนะครับก่อนพูดขึ้น พันธมิตรแห่งแสงและความมืดของเรามีสมาชิกจำนวนมาก ไม่แน่อาจจะมีคนสั่งการเรื่องนี้อย่างลับๆอยู่ก็เป็นได้ และ ก็เพราะผู้อาวุโสลู่มั่นใจว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของพวกเรา ดังนั้นมันจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่ข้าจะหาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและมาลงโทษสถานหนักเพื่อเป็นคำอธิบายที่น่าพึงพอใจให้กับผู้อาวุโสลู่เอง ลู่โจส่ายหัว ไม่ข้าไม่ได้ต้องการคำอธิบายทั้งนั้น เก็บคำอธิบายที่เจ้าว่าไปให้กับสมาชิกครอบครัวของเหยื่อผู้สูญเสียซะ จือเปยลีมองเหยื่อนะครับผู้อาวุโสลู่ท่านกำลังล้อเล่นอยู่แน่ ล้อเล่นข้าดูเหมือนคนตลกหรือยังไงกัน เจ้าคงจะเกิดมาเป็นผู้ฝึกยุทธเลยสินะ ทั้งพ่อเจ้าปู่เจ้าบรรพบุรุษเจ้าเองก็เกิดมาเป็นผู้ฝึกยุทธเช่นกันละสิ จือเปยลีนะครับเผชิญหน้าคำถามสับสน ลู่โจพูดต่อ แต่ในสายตาของข้าทุกชีวิตล้วนมีคุณค่าไม่ต่างกัน หลังจากพูดจบลู่โจกดมือลงบนโต๊ะเบาๆทุกคนต่างก็เปราะบาง เพียงแค่ฝ่ามือเดียวนะครับ เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาตายได้ แน่นอนว่าเจ้าเองก็เช่นกันไม่จางอะไรจากโต๊ะใบนี้ พลัง งานเลี้ยงหรูหราคืนเคงกลับมาเงียบสงัดราวกับสุสานอย่างกระทันหัน สาวใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้างนะครับ ได้แต่ก้มหน้าลงทั้งอาหารและเหล้าต่างเย็นชืด แม้เวลาผ่านไปนะครับ แต่จือเปยลีก็ยังนิ่งเงียบความรู้สึกอึดอัดเพิ่มพูน มันไม่แปลกเลยที่คนธรรมดาทั่วไปจะต้องพึ่งพาเหล่าผู้ฝึกยุทธผู้หยิ่งผยองเพื่อเอาชีวิต หลายครั้งพวกเขาต้องตายไปไม่ต่างอะไรจากมดปลวกไร้ค่า ในสายตาของเหล่าผู้ฝึกยุทธนะครับชีวิตของมนุษย์ทั่วไปนั้นไม่ต่างอะไรจากสิ่งมีชีวิตไร้ค่า มันเป็นความจริงของชีวิตนะครับ ที่คนธรรมดาทั่วไปในโลกแห่งนี้นั้นถูกมองข้าม ในเวลาเดียวกันนั้นนะครับเหยื่อเองที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองก็เริ่มรังน้ำตาร่างกายของเขาสั่นไหวเล็กน้อยเมื่อได้ยินความพูดอันสุดกินใจของลู่โจ อยู่เฉิงไห่ที่เห็นแบบนั้นนะครับอยากจะยกย่องให้กับเหยื่อผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองการแสดงออกของพวกเขาเป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับสีหน้าของยู่เฉิงไห่เปลี่ยนไปในวันนี้เขามาที่นี่เพื่อทวงคืนความยุติธรรม จือเปยลีโบกมือนะครับผู้อาวุโสลู่พวกเรายังคุยกันได้แล้วพวกท่านต้องการคำอธิบายแบบไหนกันล่ะ เฉินซีที่เขตซานเปยมีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายกี่คนกัน352 คน120 คนในนั้นเป็นผู้ฝึกยุทธส่วนคนที่เหลือเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเฉินซีตอบกลับในทันใด ข้ามีทางเลือกให้เจ้าสองทางลู่โจกล่าวต่อชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตชีวิตแลกชีวิตพันธมิตรแห่งแสงและความมืดของเจ้าจะต้องยอมเสียสละชีวิตสมาชิกให้เท่ากับที่มีคนตายในเขตซานเปย แต่แน่นอนข้านั้นหาใช่คนไร้เหตุผล คนตายไม่อาจฟื้นคืน หากเจ้ามีวิธีอื่นที่ดีกว่า วิธีที่จะทำให้ครอบครัวของเหยื่อสงบลงได้ข้าจะยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ จือเป่ยหลีเข้าใจเจตนารมณ์ของลู่โจดีนะครับข้าจะลงโทษผู้กระทำผิดทั้งหมด และข้าจะชดเชยให้กับครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิตด้วยทอง100ตำลึงเองท่านเห็นด้วยหรือยัง อยู่เฉิงไห่ ตอบกลับโดยไม่รอคำตอบของผู้เป็นอาจารย์ แล้วถ้าข้าสังหารคนของเจ้าจัก แล้วถ้าข้าสังหารกุดหัวคนของเจ้าสัก100 คน แลกกับทอง10,000ตำลึงเจ้าตกลงหรือเปล่าล่ะ จือเปยหลีถูกสวนกลับพูดไม่ออก เขานิ่งเงียบไปชั่วครู่ ถ้างั้นข้าขอชดเชยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยทอง10,000ตำลึงเอง ในความเป็นจริงนะครับ เงินจำนวนมากขนาดนี้ทำให้คนสบาย ในความเป็นจริงนะครับ ทองจำนวนนี้นะครับ มันเทียบเท่ากับเงินที่จะทำให้คนหนึ่งหนึ่งนั้นสบายไปชั่วชีวิตนะครับ คืออยู่โดยไม่ต้องทำงานไปทั้งชาติก็ได้ แต่สำหรับผู้ฝึกยุทธไม่ใช่แบบนั้น อยู่เฉิงไห่ยังคงพูดต่อ เจ้าคิดว่าทองคำมีประโยชน์กับผู้ฝึกยุทธสินะ จือเปยหลีสัมผัสได้ถึงแรงกดดันนะครับคลื่นโมเมนตัมที่เพิ่มมากขึ้นจากตัวของยู่เฉิงไห่ผู้ฝึกยุทธแต่ละคนจะได้รับการชดเชยด้วยเครื่องรางระดับสูง1,000 ชิ้น ยาเยียวยาระดับสูง100 เม็ด สมุนไพรระดับสูง10 ชนิด ผู้อาวุโสลู่ ของชดเชยมากมายขนาดนี้ไม่ใช่ของที่มองข้ามกันได้ หากท่านต้องการมากกว่านี้พันธมิตรแห่งแสงและความมืดคงตอบสนองท่านไม่ได้แน่ ลู่โจมองเหยื่อสองคนก่อนจะพูดต่อ แต่ข้าไม่คิดว่าพวกเขาทั้งคู่จะพอใจกับเรื่องนี้ เหยื่อบนเปลส่ายหัว จือเปยลีเกือบจะลืมตัวไปที่พันธมิตรแห่งแสงและความมืดนะครับ ถูกจู่โจมวันนี้ก็เพราะ ผู้อาวุโสตรงหน้า จือเปยลีเกือบจะลืมไปที่พันธมิตรแห่งแสงและความมืดถูกจู่โจมวันนี้ก็เป็นเพราะผู้อาวุโสตรงหน้า ดูเหมือนวันนี้ตัวเขามีแต่จะต้องหลั่งเลือดเพื่อเอาใจเขา จือเปยลีกัดฟันก่อนจะพูดขึ้น พวกเราจะเพิ่มหินวิญญาณอัคคีทั้งหมดให้3 ก้อน แค่3 ก้อนเนี่ยนะ ย่อมได้10 ก้อน อยู่เฉิงไห่หันไปหาเฉินซีแล้วหินวิญญาณอัคคีจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะผู้พิทักษ์เฉิน ตอบข้าที ถือว่าอาจารย์ของข้ามีอาวุธแบบไหน ข้าเองก็คิดว่าหินพวกนั้นมันไร้ประโยชน์ ยังไงซะมันเป็นของที่ใช้อัปเกรดอาวุธให้กลายเป็นระดับภัยพิบัติแค่นั้น เฉินซีพูดออกมาด้วยท่าทีที่ไม่ยี่ระ จือเปยหลีที่ได้ยินแบบนั้นหายใจไม่ออกนะครับ หินวิญญาณอัคคีไม่มีค่างั้นเหรอ นี่มันปล้นกันชัดๆ เฉินซีพูดต่อ ท่านจือทำไมท่านถึงไม่เลือกตัวเลือกแรกซะล่ะ ชีวิตแลกชีวิต ท่านไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งโดยใช่เหตุ เพียงแค่กุดหัวเสียสละสมาชิก เสียชีวิตจำนวน เพียงแค่จัดการสังหารสมาชิก352 คนที่มีปัญหาในครั้งนี้ก็จะได้รับการคลี่คลายบางคำพูดเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนคนหนึ่งสติแตกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคำพูดจี้ใจดำจากคนน่ารำคาญจือเป่ยหลีไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้อีกต่อไปเฉินซี่เจ้ามันก็แค่คนทรยศคนอย่างเจ้าอย่าหาเรื่องใส่ตัวจะดีกว่าก็ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแน่นอนนะครับ1ใน5พยัคฆ์เนี่ยจือเป่ยหลีจะต้องแข็งแกร่งกว่าเฉินซีเป็น10เท่าแต่ก็นั่นแหละครับ มันน่าเสียดายเพราะว่าวันนี้เฉินซีผู้พิทักษ์สุดเก่งของเรานั้นมากับลู่โจถ้าจะวัดก็ลองดูได้ ทันทีที่จือเป่ยหลีพูดจบนะครับเขาก็รู้สึกเสียใจในทันทีเฉินซีนิ่งเงียบ มันก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าตีสุนัขให้ดูเจ้าของใช่แล้วถึงแม้ว่าหมาตัวนี้นั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแต่ผู้เป็นเจ้าของของมันนั้นบอกได้เลยว่า <laughs> งานงอกแน่นอนถ้าบังอาจไปแตะต้องกับ คนของตัวเขาจือเปยลีนะครับที่เป็น1ใน5พยัคฆ์จากพันธมิตรแห่งแสงและความมืดเป็นธรรมดาที่ตัวเขาจะรู้วิธีการรับมือทุกเรื่องอย่างดีหลังจากสงบสติอารมณ์ได้เขาก็พูดอีกครั้งข้าต้องขอโทษด้วยที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เดิมทีข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะดูแคลนใครพันธมิตรแห่งแสงและความมืดจะมอบแก่นแท้ออฟซิเดียนให้กับพวกท่านเพื่อเป็นการชดใช้เองมันเป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่จะสามารถอัปเกรดอาวุธกลายเป็นอาวุธระดับประสานได้ ครั้งนี้เฉินซีและยู่เฉิงไห่ไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับพวกเขา รอการตัดสินใจของลู่โจแทนทุกคนเหลือบมองลู่โจนะครับได้แต่เฝ้ารอลู่โจลูบเขาในขณะที่ครุ่นคิดไม่นานเขาก็เอ่ยปากขึ้นเจ้าแน่ใจแล้วสินะว่าตัวเองมีอำนาจตัดสินใจในทุกเรื่องนะ ผู้อาวุโสลู่ไม่ต้องกังวลไปในเมื่อข้าตัดสินใจแล้วข้าต้องชดใช้ทุกอย่างให้แน่ดี ลู่โจพูดอย่างเฉยเมยเพิ่มของชดใช้ทั้งหมดเป็น10เท่า เท่านี้เรื่องทุกอย่างก็จะยุติลงก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับการเจรจามันจะจบลงไปทั้งอย่างนี้จริงๆนะเหรอตอนหน้านะครับ 1022 1การเคลื่อนไหว1สังหาร1ชีวิต1การทำลายล้าง ก็มาดูกันนะครับในตอนหน้าบอกได้เลยว่าดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนมันจะต้องมีคนหลั่งเลือดนะครับในตอนหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นฝ่ายไหนแหละครับฝ่ายหนึ่งก็เป็นหนึ่งในสุดยอด5พยัคฆ์แห่งพันธมิตรแห่งแสงและความมืดผู้ที่มีผังก่อเกิดอย่างน้อย8ผังชายผู้ถือค้อนสะบัดหัวนะครับมาพร้อมกับร่างกายกำยำและมีมันสมองที่พอตัวอีกฝากฝั่งหนึ่งก็เป็นลู่โจนะครับลู่โจน่าจะเป็นคนเดียวที่พอจะรับมือผู้ที่มีพลังผังก่อเกิด8ผังบวกๆขึ้นไปได้ในที่แห่งนี้ก็ลู่โจพาการ์ดแปลงกายฉบับเวอร์ชันอัปเกรดมาด้วยเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะให้ผลลัพธ์แบบไหน ท้ายสุดแล้วถ้าต้องต่อสู้จริงนะครับวันนี้ลู่โจก็ไม่อยากที่จะสู้สักเท่าไหร่เพราะอย่าลืมนะครับ1ใน5พยัคฆ์แค่คนเดียวก็ปาเข้าไป8ผังถ้ามากัน3คนอยู่ครบและในส่วนของ ฟานยี่หรานอะไรแล้วมันชื่ออะไรนะครับไอ้บอสของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดมันดันกลับมาพอดีเนี่ยลู่โจมีแต่เสียกับเสียนะครับวันนี้ลู่โจไม่ได้มีการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังติดไม้ติดมือมาด้วยเพราะฉะนั้นยังไงซะถ้าให้สู้กันจริงๆนะครับเราก็น่าเป็นห่วงในฝากฝั่งของลู่โจอย่าลืมนะครับก่อนมาที่นี่นะลู่โจยังต้องคิดหาวิธีการเพื่อที่จะรับมือพันธมิตรแห่งแสงและความมืดเขาจะเดินมาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เพราะว่าที่นี่มันมีแต่คนแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยเลยด้วยขุมกำลังของพันธมิตรแห่งแสงและความมืดที่เป็นถึง1ใน3ขั้วอำนาจโลกของดินแดนดอกบัวดำนะครับฉะไหนเลยที่พวกเขาจะอ่อนแอแน่นอนพวกเขานั้นไม่ได้เคี้ยวง่ายก็ลู่โจที่เป็นผู้ใช้ผังก่อเกิด5ผังจะสามารถรับมือผู้ที่มีผังก่อเกิดอย่างน้อย8ผังนะครับดีไม่ดีอาจจะ9หรือ10ผังด้วยซ้ำไปสำหรับ5พยัคฆ์ลู่โจในตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าส่วนตัวถ้าสัก8ผังเนี่ยลู่โจน่าจะเอาอยู่นะครับ สามารถกดไอเทมซื้อการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตแล้วก็บดขยี้ได้เลยนะครับ เวอร์ชันอัปเกรดของการ์ด โจมตีของเพชฌฆาตฉบับปรับปรุงโอเคครับจบไปแล้วก็ ชื่อตอนหน้าก็ มันบอกแล้วนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ในตอนต่อไปนะครับมันก็ยังคงอยู่ที่นี่และก็จะดุเดือดยิ่งขึ้นไปอีก